ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ใจกลางเมืองหาดใหญ่นะครับ เดินทางมาประชุมนะครับ มาพักที่โรงแรม ลีการ์เด้นโฮเทลนะครับ ซึ่งอยู่ ใจกลางเมืองอยู่ใกล้ๆกับตลาดกิมหยงนะฮะ ก็ช่วง รอเวลาประชุมนะครับ ก็ผมก็ เดินสำรวจ เมืองหาดใหญ่นะครับ ก็ในตลาดนี่นะฮะนี่ครับโรงแรมนี้คือโรงแรมที่ผมพักนะครับ ก็เป็นย่านการค้า ในเมืองหาดใหญ่นะครับ มีชาวจีนนะครับ จีนที่มาจากมาเลเซียนะครับ เยอะมากๆนะครับ ก็ ช่วงที่ผมมาช่วงนี้ก็คือเพิ่งจะหลังตรุษจีนประมาณ วันหรือ2วันแค่นั้นเองนะครับ ก็บรรยากาศตรงนี้เป็นแยกตลาดกิมหยงนะฮะ นะครับ ตรงนี้เป็นแผนที่สำหรับแนะนำนะครับ สถานที่ต่างๆในเมืองและก็ ในจังหวัดสงขลาด้วยนะครับ ก็ช่วงที่ผมมานี่อากาศดีนะครับ ช่วงนี้นะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะมากนะครับ โรงแรมที่ผมพักนี่ ห้องเต็มตลอดนะครับ ก็มีของขายของฝาก นะครับ ทั้งอาหารทั้งของที่ระลึกต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ขึ้นอยู่กับพวกเราจะ เลือกซื้อว่า จะซื้อหาอะไรนะครับ มีทั้งของ ที่เป็นของในถิ่นนะครับ แล้วก็ของจากต่างถิ่น เยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนอาหารการกินนะครับ ก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ในเมืองหาดใหญ่มีให้เลือก เยอะแยะนะครับ แต่รสชาติอาหาร ไม่ค่อยถูกปากผมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะเป็น จืดแปลกๆสักหน่อยหนึ่ง ตรงนี้เป็นถนนที่มีอาคารเก่านะครับ อยู่ใกล้กับถนนที่ จะเดินทางไปที่สถานีรถไฟหาดใหญ่ นะครับ ก็ เป็นมนต์เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นมุมมองเนี่ยฮะ ตั้งแต่ปี 1951 นะครับ เป็นอาคารเก่า สไตล์ ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้นะครับ ไม่ทราบว่าสไตล์อะไร แต่ว่า มันก็มีเสน่ห์นะครับ ดูบรรยากาศกันเพลินๆนะครับ ในเมืองหาดใหญ่ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ก็เป็น อาคารเก่าอีกแห่งนะครับเป็นร้านค้าเก่าหรือว่ายังไงสักอย่างหนึ่งนะครับ ยังมีป้ายชื่ออยู่แต่ข้างในไม่ได้ทำการอะไรละนะครับ ถนนเส้นนี้นะมีอยู่เส้นเดียวที่เป็นอาคารเก่าพอเดิน ลงไปทางทิศใต้ลงไปทางทิศตะวันตกก็จะเป็นสถานีรถไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปที่ สถานีรถไฟด้วยไปดู หัวรถจักรโบราณนะครับ นี่ครับนี่เป็นร้านขายอะไหล่ยนต์นะฮะแต่ก็ประดับประดาไปด้วยของวินเทจ มีทั้งป้ายสังกะสี มีทั้ง ของเยอะแยะมากมายนะครับตอนนี้กำลังเดินลงมาที่สถานี รถไฟหาดใหญ่นะครับก็มาเจอบ้านหลังหนึ่งนะครับประดับประดาสวยงามเนี่ยครับเป็นหัวรถจักร โบราณนะครับ ถ้า เพื่อนๆสังเกตนะครับ ถ้าเราไปที่สถานีรถไฟที่ไหนก็แล้วแต่จะมี หัวรถจักรลักษณะแบบนี้จอดอยู่หน้าสถานี เกือบทุกแห่งทั่วประเทศไทยนะครับสถานีใหญ่ๆนะฮะ สถานีประจำจังหวัดเช่นเหมือนบ้านผมนี้ที่จังหวัดชุมพรก็จะตั้งอยู่หน้าสถานี แต่ที่ ชุมทางหาดใหญ่นี้นะครับ ก็จะตั้งอยู่มาด้านข้างสักหน่อยหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์นะครับของรถไฟไทย การเดินทางนะครับถ้าสมมติว่าผมเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยผมชอบ เดินทางกับรถไฟนะครับ เพราะผมรู้สึกว่า รถไฟ มันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างแล้วก็มันถูกกับไลฟ์สไตล์ของผมนะครับแต่รอบนี้ที่ผมมาหาดใหญ่นี่ผมไม่ได้เดินทางด้วยรถไฟนะครับ ก็คือพารถส่วนตัวมานะครับ ด้านหลังก็เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะครับการ ยามค่ำคืนของ เมืองหาดใหญ่